โอเคครับก็กล่าวสวัสดีนะครับก็ตอนนี้อยู่รายเกมเศรษฐีนะครับ ก็อยู่ผมเช่นเคยนะครับ FST Channel นะครับตอนนี้ มีการอัปเดตใหม่นะครับ ก็คือ เป็นการ์ดตัวละคร tier หนึ่งนะครับ มาใหม่นะครับก็คือ เซนดี้นะครับ เป็นสายล้มละลายนะครับ เราไปดูดีกว่านะครับเป็นอะไรนี่เลยนะครับ ก็ เปิดมาก็เจอนะครับ costume นะครับ เปิดตัว2นี่มันมี costume นะครับของเซนดี้ครับเนี่ย มี costume หนึ่งนะครับเนี่ยเมื่อทอยลูกเต๋าโอกาส 70% นะครับ ที่จะลบสิ่งตกติดตั้งแล้วก็เอฟเฟกต์พื้นที่และ สิ่งอัญเชิญในทุกพื้นที่ภายในระยะ แต้มทุกเต๋าที่ถอยได้นะครับ <coughs> แล้วอันที่2นะครับ เมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามแล้วโอกาส 85% จ่าย 85% ของค่าพื้นฐานนะครับ และสลาย2 landmark นั้นนะครับ มันต้องมีอะไรแน่นะ เรื่องไม่ถูกก็จะเอาไหนดีนะครับ นี่เลยครับ การ์ดตัวละครล้มละลาย tier หนึ่งอัปเดตใหม่นะครับ Evo Cindy ตำนาน Cindy เหมือนกันนะครับ ลองไปดูที่ตำนานกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับดูที่ skill หนึ่งก่อนนะครับ เมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างใดก็ตามนะครับ โอกาส 75% นะครับ ขโมย marble คูณ 6 นะครับ ของพื้นที่ที่ตกจากฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับ โอ้โห โอกาส 75 ขโมย marble คูณ 6 เลยเหรอ แล้วก็โอกาส 55% นะครับ ป้องกันย้ายอัญเชิญนะครับ นักอัญเชิญนะครับ เจ๋งของฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอกาส 60% นะครับ ป้องกันขโมย marble นะครับ โอ้โห skill แรกนะครับ แล้วส่วน skill ที่2นะครับ เมื่อก่อสร้างอาคาร3หลังนะครับ โอกาส 55% นะครับ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืน เพื่อไม่แสดงผลเติบโตอีก 20% นะครับ แบนในติดตัว แล้วเมื่อตรง พื้นที่ของ ก่อสร้างใดก็ตามนะครับ โอกาส 70% นะครับ ใช้เอฟเฟกต์ สู้ตะกวน เอฟเฟกต์ก็ skill การเคลื่อนย้ายทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามที่รับผลกระทบจะได้ไปทำงานอยู่ได้2 turn ไม่สามารถทำงานได้นะครับ แล้ว การฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม จากนั้นย้ายพายุทรายแห่งฝันนะครับ ไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดของฉันในแถวนะครับ ในเดือนของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับโอกาส 85% นำสิ่งติดตั้งและ นักอัญเชิญ นักอัญเชิญก็คือหมายถึงผู้อัญเชิญด้วยสัตว์เลี้ยงนะครับหรือ ปีศาจมังกรแมงกะพรุนและอื่นๆ ภายในแถวนั้นออกเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในแถวเป็นหุ่นกระบอก เจ๋งว่ะ ตำนานนะครับนี่ของ เซนดี้นะครับ นี่จะเหมือนกันนะครับอีโวนี่ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับต่างแค่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค อันนี้อะไร บริกิตเน็ต อ๋อเป็นลองมาล็อกอินใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนดิ รอไง ก็วิธีหาก็จะเป็นแพ็กการ์ดนะครับ นี่เลย500นะครับ ไปดูที่ร้านค้ากันนะครับว่ามีอะไรให้สนใจซื้อ นี่เป็นวัตถุดิบ ของอีเวนต์นะครับ1,100ได้เพชรมา จะเพิ่ง ตอนนี้เราทำการ ทำไปแล้วนะครับก็นี่เลย ผมก็ส่งก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ได้ A บวกมานะครับตอนนี้ก็ขายแค่3ใบนะครับ ในกาซ้ายนะครับจะได้ตุ๊กตาหมีมาครับ อันนี้ก็ขายชิ้นหนึ่งก็ได้เป็นสีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสุ่มกัน ตอนนี้ผมมีแพ็กการ์ดเท่าไหร่6ใบนะครับ6กล่อง ก็จะได้ ไม่ดูกันนะครับ ปึ๊บ กล่องแรกยังไม่มาครับกล่องที่2 โอ้โหมาแล้วครับ ก็ไข่1นะครับไข่2ไม่มานะครับ ไม่มาเลยครับ โอ้ไข่เต็มละ ยอมไปรับก่อน โอเค สุ่ม ปุ๊บ โอ้ยได้มาแล้ว1ขาดอีก2นะครับ ขาดในกาซายอีก2หมดแล้วนะครับ ได้มา2มีไข่2เพชรอยู่500อ่ะ เดี๋ยวผมต้อง ถ้าจะเอาก็8 แพ็ค เดี๋ยวต้องดูก่อน ไข่แค่2ใบ เพราะอีเวนต์เยี่ยมมันก็หมดที่17ใช่ไหม17ซื้อก่อน ดูตังถึงไหมวะ โอ้ไม่ถึง โอเคก็ประมาณนี้กันนะครับ ผมก็มารีวิวแค่นี้นะครับ ถ้าผมมีตัง ถึงทำอีเวนต์เดี๋ยวผมจะมาทำ รีวิวการ์ดตัวละครมาใหม่นะครับนี่เลย เซนดี้นะครับ ตำนานนะครับ ตอนนี้ผมขายแค่ อย่าง2ใบนะครับใน2ใบนะครับจะได้ ครบ นี่มานะครับเอสตุ๊กตากระต่ายนะครับ ก็ขายที่2ใบนะครับ ใคร2ใบ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่เจอก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครนะครับ อันไหนที่พูดผิดพลาดกันไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคไว้เจอกัน EP หน้ากันนะครับ จะมาทำดูว่าจะได้จริงไหมนะครับ นี่เพชรก็เหลือ500นะครับหมดเลย จาก 20,000 นะครับก็ ไม่ปิดนะครับเพชร ยากเบายากตอนนี้ก็ ในราคาที่มัน 1,450 บาทนะครับ ใครมีตังก็เติมได้นะครับ จำกัดแค่2วันนะครับ ผมก็คิดดูว่าจะเอาดีไหม 1,400 เติม เอาไว้ก่อนแล้วกันมีเวลา ได้คิดเยอะอยู่ โอเคงั้นก็ คงจะไม่มีอะไรก็